ครับผมครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง อ่าแล้วก็แฟนคลับอาร์ม วิธมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็ผู้รับชมใหม่นะครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย อีกคลิปหนึ่งครับผม ครับ เบิ้งคนมาหาปลาครับว่างเอาบุญครับพี่น้อง เอาครับเบิ้งบรรยากาศรอบๆกันครับก่อนผมที่ไป ถ่ายอยู่หม่องพุ่นครับผม ครับ ตกปลาพี่น้อง โอ้โห ดึงสนั่นหวั่นไหวครับ ขออนุญาตนะครับผม พอดีไทยลง YouTube ครับ เป็นป่า
กูวันนี้พายูทูบไปเที่ยวอะไรมึงกันลอง
โอ้ตีครับผม
ลงได้เลยพาลิขสิทธิ์อ่ะ
เฮ้ยยังยังบ่ดังยังบ่ดัง
ได้จากวิว
<laughs> ฮะ
ได้จากวิวบอกมาจาก
ห้าหกร้อยนี่แหละ
ปาด ก็ไปคิดเป็นร้อยละ
เออเออ เป็นได้ป่าอย่างนะครับ ปลากดปลาขาวได้บ่
ได้ปลาขาวเพิ่งก็ว่านแหได้
เนี่ย
ต้องถามหมอให้ช่องไหนวะ
ฮะ
ต้องถามหมอหรือช่องไหนก็
ช่องผมนี่แหละ ช่องอามนี่แหละ
ว้าย
เอาครับผม ครับผมกำลังซีมืดพี่น้องว้ายได้อีกแล้วพี่น้อง นี่พูดอะ ปลากดน้อยครับไปไปมันนี่ไปได้นะนะมันนี่ตกได้นะเจ้า นั่นนั่นนั่นหมดละเอ้ย โอ้ยกินดีนะวะ
โอ้ย ยังว่าผิดคนยังวะ
ครับบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง ยังไงครับสัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สดเหรอคะ
ครับผมได้ป๋าได้อะ
ป่าได้หักกะมาค่ะหักมาหักกะมาวัง
โอ้
วังสองวินาทีที่แล้วนะ
โอ้ครับเบิ้งเมียครับ
หักกระย้อนค่ะ
พวกตับครับผม
ค่ะระวังกระโดดค่ะตับสดมากค่ะ มันสดนะคะของสด
ของสดแล้วเนาะเจ๊ขายของสดเนาะ
ใช่ค่ะสด ใช่ค่ะ
เนี่ยเจ๊ขายของสดมันก็สดตัว โอ้ทางพุ่นอู้สะดุ้งก็ได้ครับ โอ้ อัศจรรย์ป่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งแม่เราได้เว้ยครับ หอยติดเต็มเลยสะดุ้ง นี่ดิแม่ป่า
โอ้ยเอาไปบ้านหาเที่ยแล้ว
ว้าวไปบ้านหาเดียวแล้วครับพี่น้องป๊าด
ปลาตะทุ่งที่หาหกโลเลยได้บ้าง
โอ้ปลาหมู ปลาหมูปลาตอง อู้ล่ะ
หมดก็ได้ปะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญเด้อ
เพื่อนน้ำเขาเสือน้ำเขาน้ำเนาะ
นี่ครับ
ว่าบอก
อันนี้ตับสดบ่สดครับ
อันอหย่างก็มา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 
มันโดดใส่อยู่ป่ะ เดี๋ยวเออจ้ะ
มา ระวังนะอย่ามองใกล้มันจะกระโดดใส่กล้อง
ครับ มื้อนี้ครับบ่ขายผักอีกแล้วครับบ่ขาย
นะครับช่วงนี้กินปลาครับผม
หาแต่ปลาครับบ่ขายผักอีกแล้วพี่น้อง เกียนหนึ่งผักสดครับ อาหารสด อืม ได้บ่ครับ
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้ว
มันหลายโพด
มันหลายพอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมามาเอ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 าผู้รอบค่ำน่ะ
รอบคำครับรอบคำ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาลูกหลาเอา
โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องอ่อนซ้อนป่าครับ
มัน
อันนี้เอาไปจากรอบแล้วเนี่ย
ฮะบ่หักกับพ่อกับหมาเมื่อกี้เห็น
เพิ่งมาเนี่ยได้ ได้ของหนึงกับ ม้า
ผู้หลายอยู่ในของน้อยว่าจะเอาของน้อย
ม้าเท่าไหร่ม้าสาม
เนี่ย
เดี๋ยวมันล้นของใส่ถัง
โมงบ่
ว่านจากรอบแล้วเนี่ยสองรอบสามรอบ
บ่บ่บ่ บ่หลายรอบแล้ว
โอเคครับผมเอาละครับไปเบิ่งข้างในต่อกัน ครับผม ครับ หวานแล้วพี่น้อง โอ้ยมาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ชวบ คุณนะครับฟังตรงข้ามครับกลางเต้นนอนครับผม นอนฝ่อป่าพี่น้องเอ้ยกลางเต้นนอนฝ่อป่าครับเบิดคืนหลังมือเนี่ยผมว่า
เจ้าช่องไหนเนี่ย
ผมเดี๋ยวครับ ของผมช่องน้องไม้ครับช่องอาวิทมนต์ครับผม ผู้ติดตามมาท่าน
ตึกมานะครับ
โอ้นี่กับเพื่อนหักกระมาครับผม โอ้
นะเราเข้าครับจีบบ่
โอ้พี่พี่ของผมมา <laughs> เอาเลยครับผม พอได้เก็บครับ ครับผมโอ้ได้อยู่แล้วนี่ พอได้ปลดพอครับทางนี้
มันตามเทนนะครับบ่ค้าปาน
อันนี้สามเสียน ปลาคัดไส้เดี๋ยว
ปลาคัด
ปลาคัดปลาคัด
คัดออก
ครับผม เอาไปเบิ่งต่อพี่น้อง ครับ ช่วงหัวค่ำครับผม ทางนั้นก็พอทางนั้นครับ โอ้ยบานอัศจรรย์ครับพี่น้องเอ้ยป่า บางเที่ยงนี่เอาไปไว้เครื่องกระสอบพะนะ ครับเป็นไงนะครับสัมภาษณ์นะครับผม
ถามไหม อ๋อโอ้คักคักคักตัว
อัศจรรย์ป่า
อาสจันป่า
โอ
มูเนี่ยป่าถึกปะนางดี
้ ปลาหนังโอ้ปลาตะเพียนด้วยนะ
ป่านั่นไอ้ แหบ่ดีเนี่ยว่าได้ป่าย้อนแหบ่น้อยได้แหบ่กินปางวะ
ตะเพียน พ่อไปได้เท่าไหร่
ไปดิไปหันดิ
ฮะ กลับบ้านแล้ว
เอ้กับน้อยนั้นเต็มแล้วสองเที่ยวแล้วโอ้แหขาดหลายหลาย ตุกถึง ยังไงยังไงบัตรเนี่ยยังตาบดี
โอ้ เอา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 
ว่าจะกลับบ้านนี่นะ
มาดิกลับบ้าน
เออดีมาไหม
โอ้ ดีมาไหมไปกินข้าวเลยดีมาไหม
โอ้ กินข้าวมาไหมเอาไปไว้ก็ไม่ได้เต็มของเนาะ
เตรียมของ
อืม
โอ้โหอัศจรรย์ป่าพี่น้องเอ้ย
อืมมัน ถึกมือเนี่ยไปนัดมาเนี่ย
เบิ่งเอาเด้อ
มันออกไหม
โอ้ปลาตะเพียนครับ
เป็น เป็นมันออกมาดูโอ้ถือครับ
โอ้สอนปลาครับ
แห่วิ่งถือครับแห่วิ่ง พันแปดเราเนาะโอ้
เอาข้างนั้นครับบานแล้วครับพี่น้อง
ตุ้มตุ้มหมดแล้วนะ ตุ้มตุ้มมองวะ มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวได้ปลาที่ปลาล่า
อันนี้สร้างดินครับผมสร้างดินครับ
ไปเลี้ยง
เพราะว่าสีเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังรับเหมาครับเฮ็ดรถใส่น้ำครับซาเล้งครับรับเหมาเลยครับผมบ้านหนองกระทุ่มครับผม
ไปเลี้ยงไปเลี้ยง อืม หยุดงาน
หยุดหยุดงานบ่บ่หยุดงานนะครับหยุดเองครับมาบ้านแหครับห่าวน้ำปลาครับผม
ปลามถึก น้ำปลา เอากี่ได้เนี่ย
เอาปลาตะเพียนพี่น้อง
เปียก
เพิ่งมาครับผม เอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงดู ปลากระแยง อู้สะอื้น สื่อสอน เนี่ย คนตาบดีทางคนก็ได้ ปากทางมาเป็นคนเอาบุญไหมเต็มมายาไหม
เรื่องนะ
โอ้หนอก
เอาคิดเบ็ดเฉพาะพวกคิดเบ็ดได้ดึงเงินดึงดึงได้เลย้
โอ ย ซิดเบรกกันนั่งไงย้อนมาพอเข้ากินเอากินเอาเว้ย เส
ขึ้นดูปะ
เบิ้งครับพี่น้องโอ้ยว่าบ่ได้ป่าปะนะ กระชังหนึ่งครับ กระชังนี่บ่ต่ำกว่าจากโลเนี่ย
ฮะ
ยกเบิ้งว่าไงนี่
เต็มเนี่ย เต็มนี่ก็ยี่สิบ
ยกเบิ้งว่าไงนี่โอ้สิบกว่าโลขึ้นครับพี่น้อง
อืม
กูเหรอ อ้วนกระชังน้อยๆได้ไหมเหรอ ป่าอัศจรรย์ โอ้
กลับมาไหมกลับมาไหม อะไรแล้ว
ครับทางนี้บ้านแล้วครับผม
ที่ไป
พูดนะโอ้ปลาดูดอ่ะ
เจ้าเจ้าเจ้ามาวันดินะให้ผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวกระมังไว้นี่
ไผ่ที่มัน
กลับบ้านซ้ำได้เลยเนี่ย
มันไม่ไหวแล้วล่ะ
พูดนะ
ครับ
แค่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 กินปลาดิเฮงได้หลายวะ
เฮกินปลาเป้งได้เฮกินปลา
เนาะ ขันป่า
แหมันเขาไปแล้วเขาแล้วมันแล่นขวนออกขวนออกแล้ว
ขันแห่จังของนวีเนี่ยโอ้สุดยอด
เอาครับขึ้นฮอตจอมพี่น้องเอ้ย
แหผมเบิ่งปลาเนาะ
อัศจรรย์ป่าครับ อ้าว ไม่เห็นตัวแล้ว
ดูนะแหไปกินปลา แกจานตากูพอได้
เต็มปีเลย โอ้โห อ๋อตะเพียนไงตีนะ
อืม
โอ
เป็นให้ญ่เริ่มถึงแล้ว
เออวะ ช่วงหัวค่ำก็ถือดีได้ไหม
ไปไปไปเอาไปเอาแหมาไปเอาแหมา
ผมว่าพ่อแล้วก็มาอีกคือเอาเนี่ย
โบมาดกนวีสองรอบแล้ว
นั่นบ่
รอบบ้านสองรอบ
เราไปสองรอบแล้วไปโรดทั้งตัวมันนะ
ส่วนกันอยุ่สึกวะ
นอน มันว่ามือเนี่ย
เอาครับแบกปลากลับบ้านพี่น้อง <laughs> แต่ละคนได้บ่ขาดครับ โอ้ย เอาถุงปุ๋ยมากับว่าเครื่องถุงปุ๋ยมาด้วยเนี่ยเจ้าเนี่ย
โอ้โห
ว้ายว่าเบาแล้วทูทูจังเด้อ
โมเมนต์นะ
เออ
เขียนจังเขียนจัง
เบิ่งมันสิพาเจ้าขาดเบียง
จังเขียนจัง
เอาครับผม ตายไปนะ
โมเมนต์นะ บ่ได้เลย
ต้องใส่กระสอบออกมาอย่างนั้นเนี่ย
ทิ้งอ่ะ
เอาครับ บ้านป่าได้ครับ แต่เอากลับลำบากมากเลยครับผมทำชงครับ เอาเอาหยิบให้เนี่ยเออเอาไปแล้วนะ
อ่า เอ๊ะ
เอาไปครับ
ยำเลย
ไปแล้วครับผม โอ้ย พ่อแม่กู กด
มาไปสามเนี่ย
มาบ้างไม่ถามเตี๋ยว
ไปส่ง
อ๋อ
ไปส่งมุ้งกว่า
ไปครับ มาแล้วครับศัตรูรบกวนโอ้เมียงหลายกระโดด
อ๋อถ่ายรูปตีถ่ายรูปบ่
เป็นไงครับรอบเนี่ย ไทยไทยครับ
อืม
โอ
เสียกัน้
ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ มาเอาบุญมาเอาบุญ นาหาครับผม
เอาเมียนแบกอีหยังเนาะบัดนี้
แบกปลาแล้วครับเนี่ย
โอ้เด็ก
มาเคยทุกข์ยากแต่เนาะบัดนี้
โอ้เมียงหลายเถอะ
เดี๋ยว ไปไหวแล้ว ปวดเอว
รัวไปก่อนเด้อ บอสเมียง ครับพอได้เก็บพี่น้องทางนี้ <laughs> หมดแล้วครับ ป่าเพื่อน โอ
เต็มก้ระชังเลยเนาะ
จากรอบแล้วนะครับเอาเข้าบ้านหน่อย
สามรอบแล้ว
สามรอบแล้วครับพี่น้องโอ้โห ไปไปครับช่วงหน้าหาครับผม
ครับ
หาอยู่หากินเลยครับ
ครับ
เอาครับ ซีเบ็ดกระซิบครับผมโอ้เมียงเข้าตาเต็ม โอ้ยพออีเมียเมียง
โอ้ยเนาะ ต้องมา
โอ้
ต้องเป็นคนนี้
เนี่ยโอ้ผลงานครับพี่น้องโอ้ย ครับผม มึงดูโอ้นี่ปรากฏครับ ปรากฏปลากระแยงครับผม อันนี้รอบค่ำครับผมรอบเช้าว่าได้ไทยครับหัวแต่เห็นงานปลาลาดพี่น้องโอ้ปลากระทิงมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอาบุญครับ
เห็นที่แบบนี้
ครับแผนกเห็ดป่าครับ หน้าบุญหางหัวแล้วครับเห็ดป่าเบิดมือครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอลาสำนี้แหละครับ นี่ครับปลา
เอาไปตื้อแบรนด์ไหมมันกินน้ำแบงอ่ะ
ครับผม
แบบกินแล้วดีตั้มขึ้นในนี่นั่นนะ
ครับผมท่านไหนที่ยังไม่กด subscribe หรือกดติดตามนะครับ หรือดูเฉยๆนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอาร์มวิทมนต์ด้วยนะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ครับผม มวลมวลโฮเซลพี่น้องเอ้ยขนวานมันเอาบุญครับ ถึงซีดเบ็ด ถึงอย่างก็บ้านแหยกสะดุ้งครับ มีทุกอย่างครับผม
ในตู้เย็นเสร็จ
เบิดนั่นครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ